ได้ไหมฮะ ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะที่แบบมาร่วมงานนี้ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
โอ้อันดับแรกก็ดีใจครับ อันดับมันอันดับหนึ่งเลยนะที่คิมตัดสินใจว่า รับเรื่องเนี้ย คือคิมจะได้ไปต่างจังหวัดเสียทีครับคือคิมเล่นละครหลายเรื่องคิมก็จะแค่นั่งรถตู้ไปเต็มที่อย่างเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคก็ไปอยุธยาไปนครปฐมไปอะไรอย่างนี้นะครับรอบนี้น่าจะได้ไปสุรินทร์แล้วครับซึ่งอยากไปเที่ยวสุรินทร์มากเลยเพราะว่าเรายังไม่เคยรู้เลยว่าสุรินทร์ลึกๆแล้วเขามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจรับครับ
เราบอกว่าเรา เคยกลัวช้างอะตอนนี้เรารู้สึกว่าจัดการกับปัญหานี้ยังไง
ที่ผมพูดความจริงเลยนะว่าเด็กๆเนี่ย ผมไม่เคยกล้าขึ้นช้างมาก่อนเลยเพราะว่าผมกลัวช้างแล้วก็ร้องไห้คนพ่อแม่จับบังคับขึ้น แต่ผมว่าผมขึ้นได้ครับเพราะว่าผมโตแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะตัวคิมมา character คิมมันเป็นหนุ่มกรุงเทพเป็นสถาปนิกหนุ่มซึ่งเราทำงานเกี่ยวกับงานศิลปะอะไรพวกนี้ครับผมที่เป็นแบบคล้ายๆว่าทำประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่เกี่ยวกับช้างนะครับคงไม่ได้ไปขี่ช้างอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าขี่ก็ขี่ได้ครับยิ่งยิ่งดีอีกครับมันจะได้ละลายในสิ่งที่เรากลัวออกไปครับผมทำเต็มที่อยู่แล้วครับแบบเรื่องนี้ให้ทำอะไรก็ทำ
เราการร่วมงานกับทีมงานนะคะมีปัญหาอะไรไหมแบบ มีเรื่องอะไรให้ต้องโปรเจกต์นี้บ้าง
โอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยครับนี่คือวันแรกที่ได้เริ่มกันเพราะว่าเราเพิ่งมาเปิดตัวแถลงข่าว5เรื่องนะครับกับ5เรื่อง5ภาคเนี่ยกันครั้งแรกแล้วก็ได้เจอพบปะพี่ๆทีมงานแล้วก็นักแสดงกันครั้งแรกด้วยครับอันดับแรกก็ประทับใจเลยเพราะว่าก็เป็นคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับรู้จักกันเคย ร่วมงานกันเล็กๆน้อยๆมาก่อนก็เลยทำให้น่าจะปรับตัวกันได้ง่ายครับ
ฝากติดตามโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะ
ก็ฝากติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยครับผมโดยเฉพาะเรื่องนะครับมนต์รักช้างให้นะครับเป็นตัวแทนซีรีส์จากภาคอีสานซึ่งจะไปดื่มด่ำไปขยี้กันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับคุณจะได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเลย เป็นสำคัญก็คือช้างซึ่งคำว่าช้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าช้างสัตว์ตัวใหญ่ที่เราเคยเห็นกันมาก่อนมันจะมีรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังมีความเชื่อมีความอะไรและที่สำคัญครับเรื่องของความรักเรื่องของความ comedy แล้วก็แบบความแฟนตาซีเนี่ยก็มีอยู่ในนั้นด้วยรับรองว่าเป็นละครที่ดูได้เป็นภาพยนตร์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนยังไงก็ฝาก เรื่องนี้ไปด้วยครับมนต์รักช้างให้ครับ